อ่ะนะครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี เพื่อนช่างแล้วก็ เพื่อนช่างทุกคนทุกท่านนะครับ นะครับผม วันนี้ช่างกบจะพามาเช็ค ทีวี Samsung นะครับ Samsung สี่สิบเก้า นิ้วนะครับ รุ่น สี่สิบเก้า แอล บี ห้าห้าหนึ่ง ที นะครับ อันนี้วางไว้กับพื้นนะครับ ปูกับเสื่อนะครับผม วิธีการเช็คนะครับ ช่างกบจะมาแนะนำวิธีการเช็คเช็คตรงไหนก่อน หรือว่าต้องทำยังไงมั่งอะไรยังไงนะครับสำหรับเพื่อนช่างมือใหม่นะครับ ส่วนมือเก่าที่ทำเป็นแล้วก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างกบจะพาเช็คตรงไหนก่อนนะครับ อาการทีวีเครื่องนี้นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับเปิดเปิดไม่ติดนะครับ ก็คือแต่หลอด แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ ติดแล้วก็ดับติดกระพริบไม่กระพริบแล้วครับ มันหลีหลีแล้วก็ดับไปเลย แต่ว่าเช็ค คือรุ่นนี้นะครับ ช่างกบเคยทำไปสองประมาณสามเครื่องแล้วนะครับสามเครื่องแล้ว แล้วก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ให้เพื่อนช่างได้ได้ดูกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์น้อย หรือว่ามีประโยชน์มากก็เก็บความรู้เก็บเกี่ยวกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เก่งเองนะครับตัวนี้เดี๋ยวช่างกบจะมาแนะนำเช็คจุดไหนก่อนนะครับ ก่อนอื่นจะมีวิธีเช็คนะครับ ในส่วนของหลอดแบ็คไลท์นะครับ พูดถึงว่าจอมืดนะครับ แต่ แอล อี ดี ตรงนี้มันติดนะครับ แล้วก็มาเปิดฝาแล้วก็เช็คเลยนะครับ ง่ายๆ รุ่นนี้ส่วนมากจะเจอหลอดแบ็คไลท์ขาดนะครับ เป็นบางหลอด แต่ว่าเวลาเปลี่ยนให้เปลี่ยนทั้งทั้งชุดนะครับ ก็คือรุ่นนี้มันจะมีประมาณห้าเส้นหนึ่งชุดนะครับห้าเส้นหนึ่งชุด เส้นละเก้าหลอดนะครับ เส้นละเก้าหลอด เส้นละเก้าหลอด เส้นหนึ่งมันจะแบ่งครึ่งนะครับ มันจะแบ่งครึ่ง สมมติฝั่งนี้สามหลอด <coughs> ฝั่งนี้ห้าหลอด ฝั่งนี้สี่หลอดนะครับ จะแบ่งครึ่งเส้นหนึ่ง แต่เส้นหนึ่งมีเก้าหลอด แล้วก็หนึ่งชุดมีห้าเส้นนะครับ ก็ประมาณนี้ <coughs> เดี๋ยววิธีการเช็คเริ่มจากเช็คตรงไหน เริ่มจากเช็คในส่วนของอ่าตัวหลอดแบ็คไลท์ตรงนี้ก่อนนะครับ หลอดแบ็คไลท์ตรงนี้ก่อน โดยที่เราเสียบเข้าไป อันนี้เมื่อกี้ช่างกบถอดออกมา นะครับ ก็มาเริ่มเช็คกันเลยนะครับเดี๋ยวช่างกบจะ คีบขั้วกราวก่อนกราวโครงนะครับเทียบกราวโครงโครง กราวกราวโครงเครื่องนะครับกราวโครงเครื่องตรงนี้นะครับคีบ อ่าก็ เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้นะครับให้ดูใกล้ๆ ใกล้ก่อนออกไหนดีเอาแบบนี้ดีกว่านะ นอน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 ยังไง เดี๋ยวขยับไปนิดนึง นะครับนอนหรือว่าไม่นอนดีกว่า หรือว่านอน นอนดีกว่าเนาะ เห็นไหม เอางี้ดีกว่า มันจะมีสองชุดนะครับชุดหนึ่งสามเส้นนะครับชุดหนึ่งสองเส้นนะครับ มันจะแบ่งกัน นะครับ แบ่งยังไงมันจะมีทั้งหมดห้า ห้า ห้าเส้นใช่ไหม ไม่รู้ว่าชุดบนหรือชุดล่างนะครับจำไม่ได้มันจะมีสามเส้นก็คือคุมด้วยฝั่งนี้ก็คือ C ตัวนี้นะครับ C ตัวนี้ส่วน C ฝั่งนี้นะครับจะคุมอีกสองชุด เอ้ยคุมอีกอ่าสองชุดใช่แล้วล่ะคุมอีกสองชุด ฝั่งนี้จะคุมสามชุดสามชุดทั้งหมดมียี่สิบเจ็ดหลอดนะครับ ส่วนสองชุดจะมีเท่าไหร่อ่ะสิบแปดหลอดอ่ะ เก้า สอง สิบแปดอ่ะสิบแปดหลอดชุดนี้นะครับ อ่าตัวนี้มันจะเป็นสามสิบสามไมโครสองร้อยโวลต์นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้จะเป็นสามสิบสามไมโครสามร้อยห้าสิบโวลต์ ไฟ C มันจะต่างกันเพราะว่าอันนี้คุมแค่สิบแปดหลอดอันนี้คุมยี่สิบเจ็ดหลอดนะครับ แล้วก็ ไฟรวมฝั่งนี้นะครับถ้ามันปกติมันจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ สี่สิบหกนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหกไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับฝั่งนี้ ถ้าไฟปกติมันจะกินอยู่ที่หลอด ต่อหลอดประมาณ ห้าจุดสี่ หรือ ห้าจุดห้า โวลต์นะครับเป็นหลอดหกโวลต์นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะกินอยู่ที่ประมาณ ไม่เกินหนึ่งร้อยโวลต์นะครับประมาณเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดโวลต์ตัวนี้ฝั่งนี้ ถ้ามันปกตินะถ้าเราเช็คเราเช็ค นะครับแต่ถ้ามันเกินกว่านั้นก็คือหลอดมีหลอดขาดหรือว่าหลอดมัน เสียหรือยังไงไม่รู้นะครับก็ต้องเช็คอ่ะมาเช็คกันดู <coughs> นะครับเดี๋ยวช่างกบจะเสียบปลั๊ก ปาบเสียบเข้าไปแล้วนะครับไฟ แอล อี ดี มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ มันก็จะหรี่ลงมันจะดับนะครับ อ่ามาเช็คเลย ฝั่งนี้ขึ้นเท่าไหร่ นี่ไง เช็คตรง C เลยนะครับเห็นไหมมันได้สองร้อย สองร้อยสิบ สองร้อยห้า นี่ครับจริงๆมันได้ร้อยกว่านะครับร้อยกว่าแสดงว่า มีหลอดขาดนะครับเป็นบางหลอดนะครับ หรือขาดเยอะเยอะกว่าปกตินะครับอาจจะ ทั้งหมดมันมันสามเส้นยี่สิบเจ็ดหลอดทั้งหมดคุม ส่วนฝั่งนี้คุมประมาณสิบแปดหลอดนะครับ ก็อยู่ประมาณเก้าสิบเจ็ดไม่เกินร้อยอันนี้ก็ถือว่า อาจจะขาดไม่เยอะนะครับหรืออาจจะขาดเยอะก็ต้องเช็คกันอีกทีนึงถือว่าผิดปกติทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งสองชุด <coughs> ไม่ใช่สองชุดทั้งสองฝั่งนะครับไม่ใช่เรียกเป็นชุดถ้าชุดหนึ่งมันจะมีทั้งหมดห้าเส้นนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ เนี่ยเนี่ยมาดู backlight มันมันกระพริบเห็นไหมครับ เพื่อนช่างเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ นี่นี่เห็นไหมครับมันกระพริบเห็นไหม แสดงว่าหลอด backlight มีปัญหานะครับ แล้วก็เพื่อนช่างอย่าเพิ่งไปซื้อหลอด backlight นะครับอย่าเพิ่งไปซื้อหลอด backlight ให้ไปดูในส่วนของอตัวนี้อีกทีนึงนะครับ มาดูในส่วนตัวนี้อีกทีนึงดูในส่วนไหน เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับมี มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องดูนะครับ เดี๋ยวย้ายมาฝั่งนี้ต่อ มีอีกจุดหนึ่งที่ต้องดูนะครับ <coughs> จุดนี้ดูทำไม อ่าดูเพราะว่า ช่างกบเคยเจอนะครับในประสบการณ์นะครับก็เลยมา เล่าสู่กันฟังมาทำให้ดูนะครับก็คือ บางครั้งช่างกบเจอจอเสียก็มีนะครับจอเสียก็มีแล้วก็เจอ ทีคอนเสียก็มีนะครับเจอมา ทีคอนเสียก็มีนะครับเราก็ต้องมาเช็คเลยนะครับมาเช็คเลยว่า ทีคอนมันปกติไหม ทีคอนทีคอน ไฟสิบสองโวลต์ตรงฟิวส์สองแอมป์นี่ครับมีนะครับขาดไหมมี แล้วก็ไฟ วี จี เอช นะครับ วี จี แอล ก่อน วี จี แอล มีไหมครับ วี จี แอล อันนี้ วี จี เอช อ่าอ้าว วี จี เอช ไม่มีเว้ย วี จี แอล มีไหม เอ่อ วี จี แอล ก็ไม่มี เอช วี ซี ซี มีไหม ไม่มี วี ซี ซี มีไหมไม่มี ศูนย์จุดเจ็ด อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับอาจจะเกี่ยวกับว่าไอตัวทีคอนนะครับมันมีปัญหาหรือว่าจอฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับมันมีสองฝั่ง มีขาดช็อตมีปัญหาหรือเปล่าอ่าอันนี้ช่างกบไม่ทราบนะครับ ก็ต้องเช็คกันอีกทีหนึ่งอ่าเดี๋ยวถอดปลั๊ก ให้ลอยแพสองฝั่งนี้ออกเลยแล้วก็มาเช็คใหม่ นะครับอ่าแล้วก็เช็คถอดปลั๊กก่อนนะครับ ก่อนจะลอยนะครับแล้วก็เสียบใหม่ <coughs> วี จี แอล จะได้ประมาณลบห้าลบเจ็ดประมาณนี้นะครับอ่า วี จี แอล มีไหมเดี๋ยวนะครับ อ่านี่ไงเห็นไหม วี จี แอล มีลบห้าแล้วก็ อ่า วี จี เอช ประมาณไม่เกินสามสิบโวลต์นะครับไม่เกินสามสิบโวลต์ อยู่ในยี่สิบแปด ยี่สิบห้าประมาณนี้ครับ มีไหม อ่ามีเห็นไหมครับยี่สิบแปดโวลต์แล้วก็ เอช วี ดี ดี ประมาณไม่เกินแปดโวลต์นะครับ อ่านี่ไง เจ็ดจุดเก้า แล้วก็ วี ซี ซี หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด มีไหม นี่ล่ะ ผมมองไม่เห็นเมื่อกี้ยังวัดอยู่เลยนะครับ เอช วี ดี ดี เอช วี ดี ดี ไม่ออก เอช วี ดี เมื่อกี้เมื่อกี้ เอช วี ดี ดี ออกอยู่นะนี่ไง เอช วี ดี ดี เอช วี ดี ดี ก็ หายไปไหนครับ เมื่อกี้ติดอยู่ ไปสิบสองมีไหมนี่ไงสิบเอ็ดมี เอาแล้วหายไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังมีอยู่เลย เมื่อกี้หายหรือเปล่า ติด standby หรือเปล่าเมื่อกี้ไฟไฟมีอยู่เอาใหม่ <coughs> มันน่าจะตัดหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ช่างกบยังวัดอยู่มันมีไฟอยู่ นะครับ เดี๋ยวนะครับ เอาเสียบ นี่ไงมีอยู่นะครับ นี่ไง หนึ่งจุดเจ็ด วี ซี ซี เอช วี ดี ดี นี่ เมื่อกี้ยังมี มันตัดมันน่าจะตัดนะครับนี่ เห็นไหมครับ พอปุ๊บมันก็ตัดไปเลยแต่ว่ามีนะครับเมื่อกี้นี่ มีอยู่ เห็นนะครับ นี่ เอช วี ดี ดี เสียบเข้าไป นี่ไงนะครับมี เก้าโวลต์ไอ้แปดโวลต์นะครับแล้วก็ วี ดี ดี นี่สิบห้าโวลต์มีนะครับ มีปกตินะครับแล้วก็ถอดปลั๊ก <coughs> แสดงว่า อาจจะมีสายแพรไอ้ไม่ใช่สายแพรจอฝั่งใดฝั่งหนึ่งเสียเรามาเสียฝั่งนี้ก่อนนะครับ เราเสียบเข้าไปเราวัดจุดเดียวก็ได้เราวัดตรง อ่า วี จี แอล หรือ วี จี เอช ก็ได้ถ้ามันถ้ามันช็อตมันจะตกเลยนะครับ ถ้ามันช็อตมันจะตกเลย วัด วี จี เอช แล้วกัน ยี่สิบแปดโวลต์นะครับเสียบปลั๊ก ถ้ามันช็อตคือมันจะตกเลยนะครับ ซีกนี้นะครับผม ปั๊บ นะเสียบไปแล้วเห็นไหมครับ ไม่มีไฟ สิบเอ็ดมาไหมสิบสองมาไหมมานะครับ เอช วี ดี ดี ไอ้ วี จี เอช นะเห็นไหมตกไม่มีไฟ เราถอดเราก็มาเสียบฝั่งนี้ต่อนะครับ เสียบเข้าไปปับ อ่ะมาดูตรงนี้นะครับเราจิ้มไว้เลย มีไหม วี จี เอช เสียบไปแล้วนะครับนี่ไงมียี่สิบแปดโวลต์นะครับแสดงว่าแพรฝั่งนี้ไม่มีปัญหา ยี่สิบแปดโวลต์แล้วก็ นี่สิบห้าโวลต์นะครับ วี ดี ดี นะครับมีสิบห้าโวลต์ ถือว่า ฝั่งนี้นะครับไม่มีปัญหาแสดงว่าแพรฝั่งนี้แสดงว่าจอฝั่งนี้ซีก ซีกฝั่งนี้นะครับ ถ้านั่งนี้ฝั่งซ้ายนะครับอันนี้ฝั่งขวาอันนี้ฝั่งขวาอันนี้ฝั่งซ้ายนะครับ ก็แสดงว่ามันมีปัญหาซีกหนึ่ง อันนี้ลูกค้าจะซ่อมไหมก็ต้องคุยกันอีกทีนึงเพราะว่ามันไม่ได้เสียแค่หลอดแบ็คไลท์นะครับต้องเสียเวลาทำจุดนี้ด้วยนะครับอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่อันนี้มีแนวทางนะครับจะมาบอกเพื่อนช่างแค่นี้นะครับผม เพราะว่า เผื่ <coughs> อเพื่อนช่างเอ๊ะ ไม่เช็ค ไม่เช็คในส่วนนี้ใช่ไหมไปเช็คในส่วนแบ็คไลท์ไปดูแบ็คไลท์เอาแบ็คไลท์มันเสียนี่หว่าใช่ไหมแบ็คไลท์มันเสีย ก็ซื้อแบ็คไลท์มาใส่มันก็เสียจริงๆแหละครับหลอดมันแบบมันขาดเป็นหลอดแล้วก็ซื้อซื้อมาใส่เป็นชุดพอซื้อมาใส่ปุ๊บอ้าว เป็นเรื่องเลยนะครับ เปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ติดนะครับจอกับจออาจจะไม่กระพริบแต่ว่าแสงมีแสงขึ้นมานะครับแสงหลอดแบ็คไลท์ขึ้นมานะครับ แต่ว่า ภาพไม่มีนะครับภาพในส่วนนี้ไม่มีนะครับมีแต่หลอดแบ็คไลท์ติด แสงขาวสีขาวขึ้นมาทันทีนะครับอาจจะ เสียเวลาหรือก็ เสียเงินฟรีๆนะครับบางท่านบางคนอาจจะไม่ได้ซ่อมรุ่นนี้บ่อยนะครับก็เลยต้องอย่าเพิ่งไป ทำในส่วนนั้นนะครับเรามาเช็คในส่วนนี้ก่อนนะครับแล้ว ช่างกบจะ อ่าไอ้นี่ให้ดูให้ดูนะครับว่ามันจอขาวจอมันเป็นจอขาวฝั่งหนึ่ง แบ็คไลท์ก็กระพริบกระพริบน่าจะกระพริบนะอันนี้ ช่างกบยังไม่ได้ ลอยดูนะครับอันนี้ก็ลอยให้เพื่อนช่างดูนะครับ อันนี้ยกให้ดูแล้วนะครับให้เพื่อนช่างได้ดู นะครับเห็นไหม พอช่างกบลอยออกมาฝั่งหนึ่งนะครับเห็นไหม จอมันเสียมันเสียฝั่งซ้ายมือ ถ้าหันหน้าไปอย่างนี้ฝั่งซ้ายมือเห็นไหมครับมันขาวๆฝั่งขวานี่ก็ไม่ติดนะครับก็เสียเหมือนกันเป็นเส้น เป็นเส้นนะครับเป็นเส้นนะครับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหม แสดงว่าจอฝั่งนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันนี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีปัญหาอยู่แล้วนะครับที่ลอยออก ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นเส้นนะครับมันไม่ติดขึ้นมาเห็นไหมครับมันเป็นเส้น นี่เห็นไหม ดูดีๆครับเป็นเส้นเห็นไหมนี่นี่ เห็นไหมครับ เป็นเส้นฝั่งขวามือถ้าหันหน้าไปอย่างนี้ฝั่งขวามือเป็นเส้นส่วนฝั่งซ้าย <coughs> ปีกซ้ายมันเสียอยู่แล้วนะครับ การแก้ไขก็คงจะยากนิดนึงนะครับ จะยากนิดนึงนะครับ ก็ คงต้อง คุย กับลูกนี่แหละครับไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนหลอดแบ็คไลท์แล้วก็จบนะครับผมมันมีอาการแทรกประมาณนี้นะครับช่างกบถึงมาพูดมาคุยมาเล่าให้เพื่อนช่างได้ฟังได้ ดูกันนะครับในคลิปนี้นะครับช่างกบนี่ ยังไม่ได้เช็คอะไรนะครับก็เปิดฝามาแล้วก็ ลงคลิปให้เพื่อนช่างได้ดูดูนี่แหละครับเพราะว่า มันบางทีเราเปลี่ยนหลอดแบ็คไลท์เราไม่ได้เช็คตัวนี้ เช็ค T-con หรือเช็คจุดที่ช่างกบบอกเช็คนะครับ อาจจะทำให้ เสียเงินฟรีนะครับหรือว่าเพื่อนช่างคนไหนที่ ซ่อมบ่อยๆรุ่นนี้นะครับหรือว่ารุ่นอื่นบางทีหลอดมันนะ มันแทนกันไม่ได้นะครับผมบางทีหลอดแทนกันไม่ได้ นะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นหลอดถ้วยนะครับหลอดใหญ่นะครับหลอดใหญ่ประมาณนิ้วโป้ นิ้วโป้มือนะครับ มันก็แล้วแต่บางรุ่นก็แทนกันได้บางรุ่นก็แทนกันไม่ได้นะครับก็ เผื่อเพื่อนมือใหม่นะครับที่เจอมือเก่าก็คง จบแล้วครับไม่มีปัญหาแต่มือใหม่นี่ เปลี่ยนอย่างนี้เอาเจอ จอขาวจอเป็นเส้นซวยเลยกู <laughs> ประมาณนี้ครับผม ก็คงต้องจบคลิปแนวทาง เช็คเล็กๆน้อยๆนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างนะครับมือใหม่ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ ไอจุดนี้นะครับเพื่อนช่างคงจะรู้นะครับว่ามันทำงานยังไงชุด converter นะครับทำงานยังไงนะครับผม ก็ ฝากไว้แค่นี้แหละครับคลิปนี้สวัสดีครับผม